เอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมีเรื่องด่วนนะคะ จะมาแจ้งให้ทราบก็คือตอนนี้ทางเพจของแพรรี่ไพวันนะคะเพจจริงเท่านั้นผู้ติดตาม4ล้านมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะดูเพจดูให้ดีๆต้องมีเครื่องหมายสีฟ้าติ๊กถูกนะคะตอนนี้เราเปิดให้
อืม
pre-order ปลาอินทรีแดดเดียวทอด
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วใครที่เคยเป็นลูกค้าปลาอินทรีนะคะแจ้งข่าวด่วนเลยก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะปลาอินทรี500กรัมก่อนทอดหลังทอดเหลือประมาณ400กรัมนะคะ1แพ็คจะได้ปลาอินทรีประมาณ 3-5 ชิ้นแต่ว่าน้ำหนักจะต้อง400กรัมขึ้นไปนะคะปีนี้เราขายอยู่ที่ราคาแพ็คละ429บาท
โห อืม
429บาทรวมส่งนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่ไพลี่ปีนี้รวมส่งเลยใช่ไหมครับโอ้โหย
รวมส่งเรียบร้อยเลยค่ะ 429บาทสนใจง่ายๆเลยพิมพ์รหัสปอปา1ใต้คลิปนี้
อ๋อใต้คลิปนี้เลย
และขอย้ำจากคุณป้าป้าที่เป็นแบบไม่ค่อยทันโซเชียลไม่ค่อยอะไรสั่งสินค้าแพรรี่ทุกชนิดต้องโอนเงินบัญชีนายไพวันเท่านั้นไม่มีสแกน QR code พิมพ์รหัสใต้โพสต์ปลอดภัยสุดและโอนเงินต้องเป็นชื่อนายไพวันวรรณบุตรก็คือชื่อดิฉันเท่านั้นจำไว้แค่นี้เลยว่าสั่งสินค้าแพรรี่อย่าโอนเงินคนอื่นเด็ดขาดเพจจริงผู้ติดตาม4ล้านเข้าไปดูความเคลื่อนไหวเพจก่อนและเพจเราจะไม่มีชื่อที่ใช้ว่าปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ทุเรียนทอดแพรรี่ถ้าไปเจอเพจไหนที่ใช้ชื่อแบบนี้ว่าปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่หรือทุเรียนทอดแพรรี่เป็นเพจปลอมให้บล็อกทันที
อืม อืม ใช่ครับเป็นมิตรครับ
เพจจริงเพจเดียวไม่ว่าจะใช้ลงอะไรก็ตามขายของก็คือเพจนี้แพรรี่มีเครื่องหมายติ๊กถูกผู้ติดตาม4ล้านอย่าลืมปลาอินทรีแดดเดียวทอดมาแล้ว1แพ็ค
อืม
400กรัมราคา429 บาทพิมพ์อะไรคะ
429 บาท พิมพ์ปอปลาหนึ่งมาได้เลยครับ
ปอปลา 1ตามจำนวนมาเลยค่ะปอปลา1เท่ากับจำนวนถ้าอยากได้2แพ็คพิมพ์ปอปลา1เท่ากับ
สองนี้เลยครับ
2 นะคะต้องการ3แพ็คพิมพ์ปอปลา1เท่ากับ
เท่ากับสาม
3นะคะปอปลา1เท่านั้น429พร้อมส่งเดี๋ยวขึ้นรูปปลาอินทรีให้ดูข้างบน
อืม
น่าทานมากวันนี้เปิดออเดอร์วันแรกพรุ่งนี้เข้าครัว
ใช่ครับ
ทำแดดเดียวและส่งปลาอินทรีเราเป็นปลาอินทรีสดใหม่ไม่ใช่ปลาฟิตนะคะสดใหม่แดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาแดดเดียวพร้อมทานทอดให้สำเร็จในน้ำมันใหม่ๆพร้อมรับประทานสนใจพิมพ์ปอปลา 1 ใต้คลิปนี้เลย
ใช่ครับ ปอปลาหนึ่งใต้คลิปนี้นะครับสั่งก่อนได้ก่อนนะครับเหมือน iPhone ที่ได้คนแรกเนี่ยครับปลาอินทรีถ้าแบบยิ่งสั่งล็อตแรกๆเราก็จะได้กินคนแรกครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับกดปอปลาหนึ่ง
ปอปลา1พิมพ์มาเลยบ๊ายบาย
ใต้คลิปนี้นะครับ